กราบสบายดีป้าป้าลุงเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับช่องน้องก้อยเลี้ยงแพะอีกแล้วแล้วผู้เก่าคือเดิมเลย ว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวเข้ามารับชมเบิ่งช่องน้องก้อยเลี้ยงแพะได้เลยเนาะโดย น้องก้อยกะสิมาเฮ็ดเวียกบ้านเนาะโดยเนาะในครูให้เวียกบ้านมาเนาะโดย ถ้าไปเบิ่งตอนน้องก้อยจดเวียกบ้านเมื่อไหร่ก็ไปเบิ่งเลย เดี๋ยวน้องก็ตัดภาพน้องเดี๋ยวเบิ่งน้องก้อยก็เอา หนังสือพิมพ์ออกมาก่อนนะโดยก็คือหนังสือพิมพ์ของน้องก้อยแหละนะโดย น้องก้อยก็เบิ่งนั่งบนนี่แหละ อันนี้คือ แต่ว่า ตัวอะไรวะ ตัวเป็นบิ๊กนะโดยเนาะปลาลุงโดย อืมโช โดยเราปลาลุงแล้วน้องก้อยก็ โอ้ยโชน้องก้อยตกนะโดยขอขอโทษขออภัยหลาย นี่ก็คือน้องก้อยก็ยังบ่ทันแรกนะโดยตัวนี้ก็ เดี๋ยวน้องก้อยก็สิ เอาคำตอบใส่เนาะโดย ตัวนี้เนาะโดยเนาะปลาลุงน้องก้อยยังบ่ทันแล้วนะโดย อืมแหละนี่น้องก้อยก็ ปะไว้นี่ก่อนนะโดย น้องก้อยก็ขออนุญาตอนุญาตเอาบิ๊กออกมาก่อนนะโดย อืมก็ มีสำนี่เลยนะโดยเนาะปื้มน้องก้อยตัวหลวงปู่ผักมาให้แล้วเนาะโดย นี่ก็คือน้องก้อยกะ สิมานี่นะโดยเนาะป้าลุง ตัวน้องก้อยกับสิมาเห็ดแบบว่า อันนี้เนาะโดยเนาะไปใช้ได้โอ้ โบแมนยิบปื้มพิษโบป้าลุง ปื้มตัวนี้บ่เนาะโดย อืม แม่นดีๆป้าลุง บวกเลขนะโดยเนาะป้าลุงเนาะแหละนี่ เนาะโดยก็บวกเลขก็ได้ประมาณนี้นะโดยน้องก้อยก็ยังบวกยังบ่ทันเบิด อืมเท่านั้นโดย น้องก้อยก็คิดก่อนว่าสิบวกในใดนะโดยเนาะป้าลุง เบิ่งน้องก้อยหาปื้มมานี่ก่อนเด้อนี่ เนาะโดย ปื้มต้นนี่แหละเบิ่งพับไว้ก่อนเนาะทงกระเป๋าก็โดย น้องก้อยก็สิเอาการเห็ดแบบเป็นเลขตั้งเนาะโดยน้องก้อยจะเข้าใจเนาะโดยเนาะป้าลุง หก หนึ่ง สี่ เจ็ด และ บวกบวกคือเลขน้องก้อยก็ต้องจัดเป็นเลขตั้งก่อนนะเลยเนาะป้าลุงสอง หก สาม หาน้องกอยกับบุจักเด้อ หาโดยเนาะเพิ่งน้องกอย ลืมไม้บรรทัดนะโดยไม้บรรทัดอยู่เทิงเฮือน บ่เป็นหยังโดยเนาะโดยเนาะป้าลุง เจ็ดใส่นี่ก็ สิบสองเขียนสองจื้อ หนึ่งนะโดย เติมจื้อหนึ่ง เจ็ดเจ็ดใส่ก็ แปด หก เจ็ด เก้า อืมบ่แม่นป้าลุงเนาะโดย คิดลายเพศพิษเนาะโดยเนาะป้าลุง ให้เป็นแหงก่อนเนาะโดยเนาะป้าลุง เต้แหงเต้ แปดเนาะโดยเนาะป้าลุงก็สิเขียนเจ็ดใส่จังได แปดพันเจ็ดร้อยเท่าไหร่วะ แปดพันเจ็ด ร้อย แปดสิบสองเลยเนาะป้าลุง อืมเธอน้องก้อยก็ยังอันอยู่นะโดย ก็สิได้ อันนี้เลยนะเลยเนาะน้องก้อยก็ มันดีอยู่นะโดยเนาะอ้าว แปดร้อย แปดพันเจ็ดร้อย แปดสิบสอง แล้วก็แก้แล้วนะโดยเนาะขอหนึ่ง แต่ขอสาม หา ศูนย์ เจ็ด สาม นะโดยนะป้าลุง บวก สอง เก้า นะโดย หก หนึ่ง เขียนตัวสี่สิเลยก่อนเลยนะโดยเนาะป้าลุง เอาสิบสามนะโดย เขียนสามจื่อหนึ่ง เขียนหนึ่งใส่ในนี้นะโดยเนาะป้าลุง แล้วก็ จื่อหนึ่งบนนี้ เจ็ดโดย ปัด เจ็ดพันหนึ่งร้อย สี่ สามสิบสี่นะโดย เจ็ดพันหนึ่งร้อย สามสิบ สี่นะโดยกะ ไปขอสี่เลยนะโดยนะป้าลุง น้องก้อยก็ต้องใส่เป็นเลขตั้งแบบนี้เลยเนาะน้องก้อยจังหู้นะโดยนะป้าลุงว่าเขียนอะไร น้องก้อยกะเรียกบ้านน้องก้อยกะถ้าเซ็ตน้องก้อยก็จะให้ป้าลุงเบิ่งนะโดย ไปขอสี่ สอง หก สี่ สองหกสี่ สาม กระบวก ห้า หก ห้า สองหกตัวโดยกะ ใส่นี่กะ เบิ่งน้องก้อยบวกก่อน เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งแล้วก็ บ่แม่นได้นี่ป้าลุง เก้าหก เก้าหกเลยกะ จือหนึ่ง จือหนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะโดย สามพันหนึ่ง ร้อยหก สิบเก้านะโดยนะป้าลุง แล้วก็ต่อไปเลข ข้อที่ห้า สี่สามนะโดยเนาะ
อึ่งเอ้ยอย่าไปจูดยังวะ
สี่ สาม สี่สามแปดสองเลยแปด สอง เก้า หนึ่ง เก้าหนึ่งยังทำไม เก้าหนึ่ง เจ็ด เราป่าลุงเราพี่แหละพี่น้องก็อันนี้แหละเนาะโดย อันนี้ก็เก้า เก้า เขียนสองจือหนึ่ง หา ร้อย เท่าไหร่วะ หาร้อย หาพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะโดยเนาะป้าป้าลุงเลยพี่ ไปขอแปะเอาไปขอหกป้าป้าลุงมาพิษ แปด สี่หกนะโดยเนาะป้าป้าลุง แล้วก็ บวก สาม เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ดนะโดยเนาะป้าลุง หก เอาโดย โดยนะป้าลุงเลย อืมก็ อันนี้ก็ สิบห้า หนาจือหนึ่ง สี่ร้อย สี่พันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะโดย สี่พัน ห้าร้อยหก สิบเจ็ด นะป้าลุง ไปต่อขอเจ็ดนะโดย เขียนเลขหาใส่ก่อนนะโดยนะป้าลุง แปด สอง เขียนบวกใส่นะโดยเนาะ หก เจ็ด นะโดยเนาะ สองสี่ บวกใส่ไปนะโดยนะป้าลุง หก เธอได้แบบนี้ แล้วก็หยุดก่อนนะโดย เขียนสองเจอหนึ่ง เจ็ดร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบหกนะโดย เจ็ดพัน สองร้อย สิบ หกไปต่อขอแปดนะโดยเนาะป้าลุง อ่ะ สามนะโดย เจ็ดบวก แปด เขียนกระพิษป้าลุงเลขแปดของน้องก้อยก็ได้ เขียนผิดป้าลุงนะโดย อืมโทษ แปด สี่ สอง การน้องก้อยกับสี่มา ไหลเลย เก้า เจ็ด หาใส่สาม หาใส่แปด สิบสามเขียนสาม แปด ไป
ไปลิ้นอยู่ไสหมู่มัน
เขียนสี่ใส่นะโดยนะป้าลุง
เออมันไปลิ้นอยู่ไสเฮ้ย
สี่ร้อย เจ็ด สิบเก้านะโดยนะป้าลุงใช่ไหมพี่
ไปเฮ็ดหยังเปิด
นะโดยนะป้าลุงก็ใส่ สาม เก้า หนึ่งนะโดยเนาะ บวก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์แล้วก็กระชิมาบวกเลยเนาะ นี่ก็เขียนหนึ่งใส่ เขียนหนึ่งอีก หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะโดยหนึ่งร้อยสิบ เอ็ด นะโดยน้องก้อยก็เห็ดอยู่บ้านเช็ดแล้วปลาลุงก็สิได้ประมาณนี้เลย ตัวน้องก้อยตั้งน้องเล็กนะตัวนี้นะโดยน้องปลาตัดภาพทั้งเวลาปลาลุงกล้องน้องก้อยยึดนะโดย เบิ้ง น้องก้อยก็สิเก็บปึ้มนะโดยเนาะบัดนี้เนาะน้องก้อยก็ เห็ดแล้วเรียบร้อยแล้วนะโดย ตอนแรกเก็บบิ๊กไว้ก่อนเลยนะโดย อืมพอ เห็ดแล้วแล้วนะโดยเนาะปลาลุงเบิ้งค่อยๆเอาค่ะ ก็ประมาณนี้นะโดย ปึ้มน้องกอย จะมีปึ้มนิทานนำโดยโดยโต๊ะคนฝากมาให้น้องก้อยนะเบิ่งน้องก้อย เสียงก่อนนะโดย ปึ้มนิทานนี่น้องก้อยก็ลองเขียนอ่านอยู่นะโดยคือเป็นภาษาไทยแต่ป่าลงนะโดย น้องก้อยก็สีได้ล่าแล้วนะโดยเนาะเบิ่ง น้องก้อยก็มีอัน อีกถุงก่อนนะโดยอ๋อ นะโดย โอเคเราก็ตัดภาพไปเถอะน้องก้อยก็เห็นแล้วแล้วนะโดยน้องก้อยก็คงสิได้ลานะป่าลุงนะโดยน้องก้อยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป่าลุงเบิร์ดทุกผู้ทุกคนนะโดยขอบอกขอบใจที่มาเบิ่งช่องน้องก้อยแต่จนจบโดยที่ไม่ขามโฆษณาโดยขอให้ป้าอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยขึ้นเก่าเงินไหลนองทองไหลมาทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาเด้อเป็นหมโพงใจลงมาตลอดไปสาธุบ๊ายบาย